สามศูนย์นะครับประตูแรกนี่ต้องมาให้เร็วเลยนะทางเนินบากเอนะฮะ ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นครับเสกสรรความเพียรครับให้ที่สุวรรณชัยมูลนางเดียว สุวรรณชัย มาลูกนี้ครับปั่นไม่ถึงกับอารมณ์กรแต่ได้ เอาเริ่มต่อไปครับลูกนี้ครับ ธีรวัฒน์นะครับลูกนี้ไม่ผ่านเสกสรรครับ จากคิกอินเข้ามานะครับเศรษฐศักดิ์ทองเกิดครับ ไม่ให้มาดีเหลือเกินครับวรวุฒิทองย้อยยิงโดยพลพัฒน์ครับลูกนี้ยังติดอภิวัฒน์ภูมิ เริ่มที่อลงกรนะคว้างบอลออกมาลูกนี้โอ้โหไหลมาที่พลพัฒน์สวยมากครับลูกนี้มาติดอภิวัฒน์ครับ เศรษฐศักดิ์ทองเกิดครับยิงอัดเข้าไปลูกนี้ครับก็ยังไม่ผ่านครับลูกนี้ คืนนี้คืนที่สิบสองแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราเหลืออีกนะฮะสองคืนนะก็จะต้องอำลาลาจากกันแล้วนะฮะสำหรับฟุตซอลต้านภัยยาเสพติดนะครับของเทศบาลตำบลบ้านนาปือครับ หลังจากนั้นนะเราจะมาต่อกันด้วยฟุตบอลต้านยาเสพติดในประเภทบอลเจ็ดคนนะครับ ครั้งที่สิบห้านะครับ ทีมไหนยังไม่สมัครมาสมัครได้เลยตอนนี้ครับ นี่ครับให้บอลเร็วครับลูกนี้ยังดักไว้ได้ครับอาทิตย์สีทองเสกสรรยิงลูกนี้ก็ไม่ผ่านนี่ครับ โอ้โหปฏิกิริยาแกเร็วมากครับอรงกรอวนานนท์ เริ่มที่ผู้รักษาประตูนะฮะ อย่างที่บอกครับลองเปรียบเทียบฟอร์มนะทั้งสองทีมดูนะระหว่างทั้งฝั่งของเทคโนกับเนินหอมเนี่ยลองเปรียบเทียบฟอร์มกันดูฮะ ฝ่าลูกนี้เสกสรรไปเข้าด้านหลังของเศรษฐศักดิ์ครับ ขอบคุณครับผู้ที่ให้การสนับสนุนนะต้องขอบคุณบ่อยๆหน่อยใกล้หมดรายการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสออรุณศิลป์อินฟอร์เมชั่นนะฮะ ในเรื่องของไฟแสงสีนะความบันเทิงทุกอย่างครับ สออรุณศิลป์อินฟอร์เมชั่นนะครับโดยประเวศตระกูลทุมแล้วก็วิโรจน์วัดยิ่งนะครับมีพี่มีน้องมีญาติพี่น้องอยู่ตรงไหนบอกต่อๆกันไปเรามีของดีครับ ขอบคุณนะกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ โดยคุณพีรวัตรพานทองครับ มาดูกับฟรีคิกจังหวะนี้ครับพลพัฒน์ซัดชนกำแพง บอลเด้งออกมาเก็บไว้ได้ครับไหลให้ที่วรวุฒิทองย้อย พีรวัตรอัศวุฒิปางกูลลูกนี้ยังได้อยู่ครับดีต่อออกไปทางขวามาที่เศรษฐศักดิ์ช่องเกิด เศรษฐศักดิ์ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่พีรวัตร นอกจากนั้นนะยังต้องขอบคุณไปทางประจินราชานะครับ โดยเสียปุ๋ยกับทรงพลอารยสกุลนะฮะ ประสิทธิ์มอเตอร์ประจินบุรีนะฮะรถฮอนด้านะยิงลูกนี้ครับ โอ้ยเสียบเข่าเสาเข้าไปเลย โอ้ยิงก็บอกว่ายิงต่อหน้าต่อตาธนชัยจันทร์สุขเลยครับลูกนี้ฮะ นอกจากนั้นยังต้องขอบคุณมายังสองสองสองวัสดุก่อสร้างนะครับ วัสดุก่อสร้างทุกชนิดอิฐหินปูนทรายเสาตอหม้อท่อนะครับไปติดต่อกันได้เลยครับที่สองสองสองวัสดุก่อสร้างครับ แล้วก็ร้านอาหารนะครับอาหารตามสั่งป้าสมบูรณ์ครับหน้าเชคโนพระจอมเกล้าเราเนี่ยฮะ แล้วก็ขอบคุณไปยังซาลาเปารองอิทนะหรือในอิทนะครับ ข้างอบตเนินหอมครับ ขอบคุณโรงแมวการก่อสร้างนะครับโดยพจรินยืนสุขนะครับ ขอบคุณหอพักฟ้าใสฮะหน้าโรงเรียนบ้านเนินหอมของเราเนี่ยครับ รวมทั้งขอบคุณไปยังห้างหุ้นส่วนจำกัดอำนวยชัยนะจำหน่ายดิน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  และขอบคุณไปยังหนูตั้นนะจิ้มจุ่มนะครับตลาด เนินหอมของเรานะฮะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะหนูตั้นจิ้มจุ่ม ฟรีคิกในจังหวะนี้ครับโดย Sattaya Kanta ครับโอ้ยยิงหายไปเลย ทำไมมันถึงหายไปอย่างนี้นะฮะกำแพงไม่มีหรือเปล่านะครับตอบว่ามีกำแพงฮะแต่กำแพงมันมีรู ห้าศูนย์นะครับตอนนี้ห้าศูนย์แล้ว ให้ออกไปครับที่เสกสรรครับขอขอสักเม็ดได้ไหม แล้วก็ขอบคุณไปยังเนี่ยฮะผู้ใหญ่บ้านนะฮะหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่ หมู่ห้าและหมู่ยี่สิบนะฮะ เป็นเวลานอกครับช่วงนี้ขอเวลานอกครับของทางเทคโนครับ